สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบสินค้านะครับผมก็จะเป็นรุ่นสนุกครับขนาด 40 นิ้ว ครับเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น ชุดบาร์นะครับผมจะเป็นบาร์จับเป็นรูปตัว U ครับชุดนี้จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับประกอบเข้าด้วยกันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 แบบนี้ครับต่อมาก็จะเป็นแทรมโพลีนครับผมตัวนี้เป็นขนาด 40 นิ้วแบบพับได้ ตัวนี้จะพับเหลือ 1/4 เลยครับ เป็นแบบนี้ ครับ ต่อไปก็จะเป็นผ้าคลุมสปริงครับตัวนี้จะกัน ไม่ให้ขาเราตกไปในร่องสปริงเวลากระโดด แล้วก็จะเป็นขา ออกมา จะมีทั้งหมด 6 ขา สุดท้ายก็จะเป็นชุดน็อตครับ ไปดูวิธีการประกอบกันเลยครับ ครับวิธีประกอบนะครับขั้นตอนแรกก็ แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับมันจะพับอยู่ เศษ 1/4ของตัววงครับผมแล้วก็กางออก อย่างนี้ เป็นครึ่งแบบนี้ นี่เราก็เริ่มกางเลยครับผมก็จะเปิดมาอย่างนี้ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีข้อพับนะครับต้องอย่ามือไปจับโดนมันนะครับ เราดันตรงนี้ ออกไปแบบนี้มือนี้เท้าไว้อย่างนี้ ดันท่านนี้ครับดันออกไปแรงๆปึ๊บ พอกางเสร็จแล้วครับก็จะเป็นวงกลมแบบนี้เลยครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ผ้าคลุมสปริงครับผมไปดูกันเลยครับ วิธีการใส่นะครับผมก็ผ้าคลุมมันก็จะเป็นอย่างนี้ในตัวผ้าคลุมจะมีรูครับเจาะมาให้แล้วก็รูเนี้ยใส่กับช่องที่ใส่ขาเป็นลักษณะแบบนี้ครับก่อนรูหนึ่ง โดยตัวผ้าคลุมนะครับผมจะเจาะมาให้ทั้งหมด6รูครับเราก็ไล่ใส่เลยครับอย่างนี้ ก็ใส่ จนครบนะครับ ใส่เสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นด้านหลังและด้านหน้า แบบนี้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการใส่ขาครับผม ดูเลยครับ ขั้นตอนการใส่ขาครับผมเราก็ต้องเอาจุดดำๆนี้ออกก่อนนะครับที่เขามีมาให้ เราปิดมาดึงออก ทุกรูเลยครับมีทั้งหมด6อัน ครับผมเราก็มาเริ่มใส่ขาแรกก่อนเลยครับตรงนี้จะสังเกตว่าจะมีเกลียวครับผม อันนี้จะเป็นเกลียวขวาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนขวา นี่อย่าให้มันปีนเกลียวนะครับเราก็ต้องหมุน ลงให้สุดเลยครับ ก็พยายาม จับผ้านะครับ ออกมาอย่าให้มันไปทับผ้านะครับมันจะขาดได้ ก็หมุนลงไปให้ชนกันเลยโอเค เสร็จแล้วครับ เอาเลยต่อเลยพี่ นี่เป็นขาที่สอง ไปเรื่อยๆครับ พยายามหมุนแน่นๆนะครับผมจะได้ไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมา เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการใส่บาร์ครับ ครับผมสำหรับชุดน็อตนะครับสำหรับตัวใส่เจ้าบาร์ขาเดียวก็จะมี ประมาณนี้ครับมีห่วงสองห่วง แล้วก็มี พลาสติกครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ดันกับขาเหล็ก แล้วก็เป็นชุดน็อตอันนี้เป็นตัวไขครับผม แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวบาร์ วิธีใส่นะครับสังเกตตัวพลาสติกตัวนี้นะครับจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็น โค้งแบบนี้จะไม่มีร่องและฝั่งหนึ่งจะมีร่อง เอาฝั่งนี้ครับเสียบเข้ากับเจ้าเหล็กตัวนี้แบบนี้ จะเข้าล็อกพอดีแบบนี้ครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นวิธีการใส่ตัวยึดบาร์นะครับเราต้องถอดขาตรงนี้ออกก่อนจุกพลาสติกเนี่ยครับดึงออกได้เลยปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาเจ้าเหล็กตัวนี้ใส่เข้าไปรอก่อนเลย1ตัว2ตัวแบบนี้ แล้วก็ใส่ขานี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม หมุนนิดนึงครับแน่นนิดนึง แบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่บาร์นะครับผมให้สังเกตว่าจะมีตัวล็อกตรงนี้ครับ ให้หันเข้าข้างใน ห้ามหันออกมาข้างนอกอย่างนี้ หันเข้าข้างในแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ยึดบาร์ครับตัวเสานี้เราเอาเจ้าตัวเหล็กน็อตเนี่ยครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ สวมเข้าไปในรูแบบนี้ จากนั้นก็ลองแหวนครับผม ใส่แหวนเข้าไป ก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไปแบบนี้ ใส่ขาไปก่อนครับอย่าเพิ่งหันแน่น ก็ฝั่งนี้ครับ ข้างล่าง อันนี้เราจะใส่คาไว้นี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแล้วเราค่อยมาไขแน่นทีหลัง เรียบร้อย ก็เราไปประกอบบาร์จับกันเลยครับ จะเป็นฝั่งนี้นะครับผมให้สังเกตว่าจะเป็นตัวที่เป็นรูอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไป กดนิดนึงครับ เข้า เราสวมเข้านี้ก่อนครับ แล้วก็ช่วยมันนิดนึงครับกดตัวเจ้า ตัวล็อกแล้วก็ดันเข้าปึ๊บอย่างนี้ สุดท้ายครับก็เป็นตัว ยึดเกิดเสาครับ ดันมาอย่างนี้เลยก็กดนิดนึงก็ดันลง ครับผมเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะมาขันน็อตให้แน่นกันนะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องครับเป็นประแจหกเหลี่ยมแบบนี้ เริ่มขันกันเลยครับ อันนี้ขันได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกลียวล็อกแล้วสามารถหมุนขวา เอาเรียบร้อยครับผมเป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการติดตั้งครับเราลองกระโดดกันเลยครับ